好早上好มืดแล้วมืดแล้ว 晚上晚上好晚上好อู้เก่งมากอ่ะเอาใหม่ 早上好早上好อันนี้ 晚上好晚上好โอเค
一、二、三、四、五。สีแดงภาษาจีนเรียกว่าหงเซ่อ หงเซ่อ อันไหนคือสีหงเซ่อ อันไหนคือหงเซ่อ อันนี้ใช่ไหมได้อันนี้สีอะไร หงเซ่อเก่งมาก ได้เจียน
Orange Orange นั้นคือสี ส้มอ่ะทุกคนดังพร้อมกัน Orange อ่า Orange นั้นคือสี ส้มอยู่ สีชมพูพูดตามครู Pink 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 นั่นคือสี ชมพูอ่าเก่งมากทุกคน